วิธีเด็ดรับมือคราบไหม้สุดช็อกจากเตารีดที่ฝากไว้กับเสื้อตัวโปรดของเราค่ะ คราวนี้แหละ รอยไหม้ก็ทำอะไรเสื้อฉันไม่ได้ งานบ้านยุ่งๆ ก็สามารถให้สติของเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวได้ ไม่แพ้กับงานออกนอกบ้านเลยจริงๆนะคะสาวๆ เคยไหม รีดเสื้ออยู่ดีๆ ก็นึกได้ว่าลืมทำอะไรสักอย่างแล้วก็รีบวิ่งไปทำ หรือโทรศัพท์ดังก็รีบวิ่งไปรับสาย แต่ดันไม่ได้ยกเตารีดออกจากเสื้อ เผลอแป๊บเดียวเสื้อก็เป็นรอยไหม้เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลไปซะแล้ว ช็อกกันไปเลยค่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ใจเย็นๆไว้ค่ะสาวๆ มาดูวิธีเด็ดๆ ซักรอยไหม้บนผ้าจากเตารีดกันทางนี้ก่อนค่ะ หนึ่ง รับมือแบบหวานๆด้วยน้ำตาลทราย โรยน้ำตาลทรายลงบนรอยเตารีดที่เป็นคราบไหม้เหลืองๆบนผ้า จากนั้นเอาผ้าชิ้นเล็กๆวางทับลงไป แล้วใช้เตารีดทับลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายจะละลายและดูดคราบเหลืองออกจากผ้าของเรา เสร็จแล้วก็เอาผ้าไปซักทำความสะอาดตามปกติได้เลยค่ะ สอง น้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจัดการได้ ใช้มะนาวผ่าครึ่งซีกถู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 ลงบนรอยไหม้ จากนั้นนำเอาไปตากแดดจัดๆ น้ำมะนาวจะทำปฏิกิริยากับแสงแดดและขจัดรอยไหม้ออกไปได้ค่ะ แต่ต้องระวังค่ะ เพราะวิธีนี้อาจทำให้สีของผ้าซีดลงเป็นจุดได้ แนะนำว่าอย่าใช้วิธีนี้กับผ้าสีเข้มนะคะ สาม น้ำส้มสายชูคู่ครัวนี่แหละเด็ด มาแล้วดาวเด่นประจำครัว น้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ เทน้ำส้มสายชูลงไปในภาชนะเล็กๆ อย่างถ้วยหรือขันน้ำ จากนั้นเอาผ้ากลมที่มีรอยไหม้ลงไปขยี้เบาๆ แล้วเอาออกไปขยี้ในน้ำเปล่า สลับกันไปจนรอยจางลง แล้วค่อยเอาผ้าไปซักค่ะ สี่ น้ำยาซักผ้าสิ work สุดๆ ง่ายสุดๆ ต้องวิธีนี้เลย ป้ายน้ำยาซักผ้าบลีชลงบนรอยเปื้อน แล้วซักตามปกติเลยค่ะ ไม่ต้องแช่ผ้าเสียเวลา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้แหละรอยไหม้ก็ทำอะไรเสื้อผ้าฉันไม่ได้ แต่ยังไงสาวๆก็ต้องระวังกันนะคะ เพราะถ้าแค่ไหม้เป็นรอยเหลืองยังพอแก้ได้ แต่ถ้าไหม้จนโหว่เป็นรูนี่ต้องทำใจกันเลยนะคะ และที่สำคัญต้องอย่าลืมผู้ช่วยสุดเด็ดน้ำยาซักผ้าชนิดน้ำกันนะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ